คือต้องเข้าใจนะ
มีคนมา
ใช่ ตาม เป็นอันนี้ได้เนาะผมว่าแน่นอน
เข้าผมก็ว่าเป็นว่าเป็นยังไง อดกั้นเพราะผมเองเนี่ยตอนนี้ป่วยเป็นโรค เนื้อกล้ามเนื้อหัวใจ
ครับ
ไปแจ้งความผมวันที่11
อืม
บอกว่าผมเพิกเฉยจะเป็นอะไรเพราะว่าออกจากนั้นมาลูกผมไม่แวะบ้านนะครับเลยไปพะเยาเพราะผมเคยไปพะเยาเขาบอกว่าถ้าเจ็บหน้าอกนะให้รถโรงพยาบาลมาส่ง อย่าเอารถส่วนตัวมาเพราะว่ารถโรงพยาบาลเนี่ย มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะช่วยชีวิตเรา
อืม
เพราะว่าโรคเนี่ยถ้าตายตายทันทีเฉียบเราก็ทำตามความแนะนำนะแต่
ครับ
ไปเจอสภาพ กริยาวาจา
อืมฮะ
ทั้งท่าทางก้าวร้าวอย่างนี้ แล้วผมได้กล่าว วาจาไม่สุภาพตอนเดียวคือตอนลงจากเตียง
ต้องนั่งต่อเตียงมันขวด
ผมชี้หน้านะ
อืม
ชิงเป็นหมอชิงเนี่ยได้กูยางกะบะ นี่คือคำกล่าวผมที่ไม่สุภาพื
อ ม
มีคำเดียวเท่านั้น มันสุดทนจริงๆวันนั้น
ครับ
อดกั้นสุดอดกั้นสุดทน นี่ผมก็เกรงใจผมยังไม่ทำอะไรสักอย่างโรงพยาบาล
นะครับ
แต่โรงพยาบาลซัดผมโอ้ย
อืมผมยังไม่ทำอะไรเลย
ผมยังไม่ได้ดำเนินการสักอย่างนะแต่ทางโรงพยาบาลมาเล่นผมวันนี้ผมเสียใจมากเลย แล้วผอ.ก็ไม่รับผิดชอบด้วยก็มาแจ้งตำรวจบอกว่าวันที่11ที่ไปแจ้งมันบอกว่าผมเพิกเฉยแล้วผมนอนป่วยอยู่
ไป อื ม
สองใบนี่เป็นใบกูกันเนาะ
ครับครับครับ
ผมยังได้ผมก็ช่วยยังไม่ไหลแล้วนะ
ก็ได้ครับได้ครับผมเขาเป็นห่วง
นะผม สูบเลยฮะ
เพื่อนฝูงเป็นห่วง
เออ
ทำงานก่อน
กันนะ
เข้าใจดีนะ
เนี่ยพี่เดี๋ยวเนี่ย
เออ
เล่นกับไรนะวันเนี้ย
จาก Edward Snow ซึ่งเป็นหนังดราม่าว่าด้วยเรื่องสามารถทำรายได้เปิดตัวสูงถึง 12.4 ล้าน
ครับตามใบแสดงความคิดเห็นของแพทย์นะครับ ผมจากโรงพยาบาลแม่ใจในคืนวันที่ 6 ผมก็เลยไปพะเยาเลย นะครับแล้วหมอให้ผมพักรักษาตัวตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 12 ทีนี้ทางโรงพยาบาลแม่ใจแจ้งความผมว่าผมเพิกเฉยขณะที่ผมยังนอนอยู่บนเตียงอยู่ครับผมไม่ได้หนีไปไหนเลยครับเหตุการณ์วันดังกล่าวนะครับ ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ผมมีอาการเสียบที่หลังล้าวมาหน้าอก แล้วขึ้นไปที่กรามทั้งสองข้าง ปวดอย่างรุนแรง เลยไปตามคำแนะนำของแพทย์ที่พะเยาบอกว่าต่อมาถ้ามีอาการอย่างนี้นี่ ให้รถทางโรงพยาบาลแม่ใจมาส่ง เพราะว่ามีเครื่องช่วยชีวิต ในรถฉุกเฉินที่ของโรงพยาบาลเขาและมีพยาบาลกำกับมาด้วยซึ่งจะเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่ปลอดภัยต่อชีวิตผม ผมก็ปฏิบัติตามนั้นแต่วันดังกล่าวเนี่ยไปเจอ นายแพทย์ ธงชัยเมืองคำ คู่กรณีผมในวันนั้น ซึ่งใช้ กริยา วาจาท่าทางที่ก้าวร้าว รุนแรง ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม กับคำว่าแพทย์ ต่อผมซึ่ง ผมเจ็บทั้งร่างกาย แล้วซ้ำเข้าไปเรื่องจิตใจอีกผม อดกลั้น อดทนไม่ไหวจริงๆครับ มันบันดาลโทสะ นะครับไม่ได้คิดคาดไปก่อนว่าจะต้องไปทำร้ายหมออย่างนั้นนะครับมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็เห็น นายแพทย์ธงชัยถืออะไรสักอย่างหนึ่งแกว่งไปแกว่งมานะครับ เพราะก็คิดถึงชีวิตตัวเองเหมือนกันนะครับก็เลยทำไปอย่างนั้น พอโดด จากเตียงลงมานะครับก็ได้กล่าวคำไม่สุภาพ เพียงเล็กน้อยแล้วก็ลูกสาวก็เข้าไป ดึงตัวออกมาแล้วไปส่งพะเยา หมอที่พะเยาพยาบาลที่พะเยาช่วยชีวิตผมโดยการให้ออกซิเจนตรวจสอบร่างกายโดยละเอียด แล้วก็ปรากฏว่าผมนี่เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพะเยาตั้งแต่วันที่ 6 ตั้งแต่คืนที่เกิดเหตุจนถึงวันที่ 12 นะครับเพราะฉะนั้น ไม่เป็น ประเด็นที่ว่าจะไปกล่าวว่าผมเพิกเฉยมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าทางโรงพยาบาลแม่ใจไม่ได้ติดตามเลยว่า ผมออกจากโรงพยาบาลแล้วผมไปไหน นะครับทางแม่ใจจะไม่รู้เรื่องเลย เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาประสบกับตัวเองซึ่งเห็นวันนี้ว่าคุณหมอคนนี้นะครับมีลักษณะอาการอย่างที่ชาวบ้านเล่าให้ผมจริงๆครับ ผมเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจครับตอนนี้ผมสภาพ ผมเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วนะครับกลับเครียดลงอีก รู้สึกว่าเสียใจมาก ในฐานะที่เคยสร้างประโยชน์ให้กับโรงพยาบาล นะครับ เลยว่าเอ๊ะทำได้ยังไง โรงพยาบาลซึ่งเป็นความลับของโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องกล้องวงจรปิด แล้วปล่อยให้มาแพร่ผมตอนนี้ผมเสียหายไปทั่วประเทศแล้ว นะครับ แล้วก็กู้คืนไม่ได้แล้วนะครับผมเสียหายไปแล้วฟังทางโรงพยาบาลจะว่ายังไงนะครับ หากว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับก็คงจะดำเนินการตามพรบคอมพิวเตอร์ นะครับ ต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้ช่วยกันร่างหนังสือตามความเป็นจริงนะครับตามข้อเท็จจริง เพื่อให้ท่านผู้ว่าช่วยขอความกรุณา ให้ความเป็นธรรมกับผมบ้าง ตอนนี้ผมถูกละเมิด นะครับ ละเมิดในเรื่อง โซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ เรื่องความเจ็บป่วยผมถ้าผมตายระหว่างทางในการเดินทางแล้ว ใครจะรับผิดชอบครับ ซึ่งผมว่า มันยิ่งกว่าการที่หมอโดนเจ็บแค่นั้นนะครับมัน ไม่เท่ากันครับ ผมเสียหายยิ่งกว่านั้นเยอะนะครับ แล้วถ้าจะให้ผมไปขอโทษก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าตอนนี้ใครถูกใครผิดนะครับ